หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมขอแนะนำ P to Win Top Up เติมง่ายๆเพียงแค่ใช้ลิงก์เติมหรือ ยู ไอ ดี ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้บริการรวดเร็วถูกและดีต้อง P to Win Top Up เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายวิดีโอครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปตีปราสาทเจฟนะครับ คะแนน เก้า ล้านนะ ผมเพิ่งจะได้มาแก้แก้คะแนนปราสาทนะครับ ก็แต่จริงๆก็เข้าใจหลายๆคนนะครับ ช่วงนี้เนี่ยมัน คอนเทนต์นี้มันไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะเล่นไปทำไมใช่ไหมเพราะของรางวัล อันดับมันก็ไม่มีเนาะเออมันมีแต่รางวัลคะแนนใช่ไหม แต่คือก็สำหรับคนที่อยาก challenge ตัวเองแล้วกันนะครับ ก็ line up จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยบิสกิตนะครับซีกแล้วก็ราเชล ไรอันแล้วก็ทากะนะครับสัตว์เลี้ยงเป็น วินดี้หกดาว เรามาเริ่มที่สัตว์เลี้ยงกันก่อนแล้วกันนะครับสัตว์เลี้ยงวินดี้หกดาวนะครับผลผมปลดศักยภาพมาได้แบบนี้นะเป็นพลังโจม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราได้ เอช พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาอันนึง มันเป็น max นะผมเลยเก็บไว้นะครับ จริงๆเป็นพลังโจมหมดเลยจะดีกว่า น่าจะดีกว่านะครับอ่ะมาที่ตัวแรกนะครับบิสกิตนะครับ speed ห้าสิบเก้าลำดับลำดับหนึ่งในทีมของผมนะ เป็นบิสกิตนะครับ อัตราบล็อก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทำบล็อกให้ใกล้เคียงร้อยที่สุดนะครับทำ status ได้ประมาณนี้บิสกิตนะเอามายืนเฉยๆนะทำ speed ให้ออกลำดับหนึ่งนะ แล้วก็ที่ผมอยากจะแนะนำก็คือทำ up skill นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครแบบ อยากอยากเพิ่มอัตรา การรอดชีวิตอะแบบช่วง turn ท้ายๆมันจะตายนะครับ ถ้าอัพติด skill เนี่ยแล้วทำจุดอ่อนให้บิสกิตสักหน่อยอะ บิสกิตมันจะตีเจฟใช่ไหมแล้วทำให้เจฟแบบสวนเบาลง นิดหนึ่งก็เอานะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นิดหนึ่งก็ก็เอานะครับ <laughs> แต่ว่า แหวนนะครับผมใส่เป็นแหวนเกิดมาเผื่อน้องเขาตายนะครับเป็นไงล่ะฝีมือชั้นนะเผื่อเผื่อบิสกิตเขาตายนะครับ ต่อมาซีกนะครับซีกอัพ skill passive ก็พอแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้อัพ skill passive หรือถ้าใครหินเหลือให้อัพอันนี้ด้วยนะปลดผนึกนะครับซีกผมใส่เป็นเซต อ่าเพิ่มพลังโจมตีนะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะเซตดาบแบบนี้นะครับ พลังโจมตีกายภาพผมทำได้ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ก็จริงๆถ้าเป็นซีกเนี่ยถ้าพลังโจมตีแถวหลังเราเนี่ยประมาณ สี่พัน นะซีกจะทำได้ประมาณ ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย นะครับทำได้อยู่ ห้าพันห้าร้อย นะไม่งั้นมันจะแย่ง buff ถ้าทำใครทำถึง หกพัน เลยไม่งั้นมันจะแย่ง buff บิสกิตนะครับ ใส่แหวนอำนาจมานะครับหรือแหวนเกิดหรือแหวนซอมบี้ก็ได้นะแต่ถ้าให้ผมแนะนำอ่ะ เป็นซอมบี้ห้าดาวจะดีกว่านะครับใครมีซอมบี้ห้าดาวแนะนำให้ใส่ซอมบี้นะครับเพราะว่าแหวนอำนาจอำนาจติดแล้วโดนเจฟทุบทีเดียวก็ก็ลงไปนอนแล้วนะครับซีกทำ speed ลำดับ สี่สิบห้า นะเป็นเป็นลำดับสองของทีมนี้นะแต่ว่าจริงๆอ่ะไอ้สามตัวแรกอ่ะใครนำใคร speed นำก็ได้นะครับ ต่อมาราเชล นะครับเซตตีบอสนะ อัพสาม skill นี้นะครับสำหรับราเชลนะครับ ทำ critical ให้ได้ร้อยหนึ่งนะครับ crit dam ร้อยห้าสิบนะ จุดอ่อน เจ็ดสิบห้า รวม passive ของน้องราเชลครับเป็นร้อยกว่าแล้วนะ ก็จุดอ่อนร้อย cri ร้อยนะครับ crit dam ผมไม่เอาเลยนะครับ ใส่แหวนอำนาจมาก็ไม่รู้ว่าใส่ไว้ทำไมนะครับ จริงๆใส่เป็นแหวนตีบอสดีกว่าสำหรับราเชลนะ อืมใครมีแหวนตีบอสก็ใส่แหวนตีบอส ใครมีแหวนสามเป้าก็ใส่แหวนสามเป้า หรือจะใส่แหวนแดงหกดาวก็ได้นะครับ เพิ่มความเสียหายนะ แต่ผมน่าจะลืมแก้นะครับ น่าจะลืมเปลี่ยนเนาะ ต่อมานะครับอ่าไรอันนะครับไรอัน ผมทำ status ได้ประมาณนี้นะ โจมเนี่ย สี่พันสามร้อย นะ รวมแผน แผนอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รวม buff ซีอีกก็เกือบ หกพัน อ่ะ รวม buff ซีอีกนะครับ skill อัพหมดเลยนะครับ เป็นตัวจำเป็นที่จะต้องอัพ skill หมดเลยนะ critical เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ รวมแหวนอีกนะครับ สิบ เป็น ร้อยห้า เกินนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ speed สามสิบสาม นะลำดับที่สี่ในทีมนะครับ ป้องกันพันหนึ่ง เอช พี หกพันสี่ร้อย นะครับไลอันนะผมบอกก่อนว่าตายนะครับ ไลอันผมตายนะครับ <laughs> ไลอันผมตาย เพราะฉะนั้นถ้าใครมีแหวนตีบอส ใครทำ status ถึงอ่ะ เออใครมีใครทำ status ถึงแบบ cri ร้อยอ่ะ จุดอ่อน ยี่สิบ อย่างเงี้ย อ่า crit dam เยอะๆหน่อย ใครทำ status ถึงอ่ะ แล้วใครมีแหวนเหลือๆก็พ่วงแหวนอำนาจมาก็ได้นะครับ ที่แหวนตีบอส หรือจะใส่แหวนอำนาจไปเลยก็ได้นะครับ ไม่งั้นไลอันตายนะครับ แต่ถ้าใคร C แบบสัก C สิบ ขึ้นอ่ะ อืม อันนี้มัน C หกใช่ไหมเจ็ด แปด เก้า สิบ สัก C สิบ ขึ้นอ่ะ status มันจะเด้งมาแล้วนะครับ อาจจะมีโอกาสที่ทำให้ตายได้ยากขึ้นนะสำหรับไลอันนะครับ ต่อมาทากะนะครับ speed ลำดับสุดท้ายนะ ยี่สิบเก้า นะ พลังโจม สามพันแปดร้อย นะ พลังโจม สามพันแปดร้อย ก็ยังได้รับ buff บิสกิตอยู่นะ ต่อให้ซิกจะพลังโจม สี่พันเก้าร้อย นะ อันนี้ เป็น เป็น อ่า แนะนำนิดหนึ่งแล้วกัน ก็ สามพันแปดร้อย ยังได้รับ buff จากบิสกิตอยู่นะครับ อืม cri เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม crit dam สองร้อยสามสิบสี่ แหวนอำนาจนะครับ พ่วงอัตรา cri มานะ อัตราโจมตีจุดอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทากะเนี่ยผมอัดหลาย take มากนะครับ เนี่ยสังเกตว่าไม้ผมเนี่ยเหลือศูนย์แล้วนะครับ สี่ take แรกนะ ผมใส่แหวนตีบอสที่ทากะนั่นแหละ ตายหมดเลยนะครับ ตายทุกดอกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรอบสุดท้ายผมก็เลยอัด อัดโดยใช้แหวนอำนาจก็กลายเป็นว่าเรา breakthrough ไปได้แล้วนะครับ คะแนนผมตอนนี้ก็ได้ เก้า ล้านแล้วนะครับ อาจจะเป็นที่ C และของผมของผมมันไม่ได้สุดเท่าหัวแถวนะ ก็คืออันนี้มาแนะนำ เท่าที่เรามีเนาะ ต่อมานะครับ จอง skill นะ ร่างราเชลนะครับ ร่างทากะ แล้วก็ร่างไรอันนะครับ โอเค เราไปรับชมกันได้เลยนะครับ คะแนน เก้า ล้านนะ
จงมอดไหม ดอกไม้ไฟดอกกระบัง
ที่เหลือด้วยนะ ความตายของแก เป็นชะตาที่เลี่ยงไม่ได้ อัศวินมังกร ออกรับ เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ รับนี่ไปซะ
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
ลูกไปซะ ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
จงดูพลังของนามปีศาจ
ความชั่วย่อมต้องชดใช้ พายุเอ๋ย จงพัดไป ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
เอาลุยเลยไหมรวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
ลูกไปซะ จงใหญ่ขึ้น
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
จงมอดไหม้
ความชั่วย่อมต้องชดใช้ จบแบบนี้